การถอนโปรแกรมนะครับ การถอนการติดตั้งโปรแกรมจาก Windows 11 แบบง่ายนะครับ วิธีการคือนะครับ คลิกขวานะครับใน Start ตรงนี้ครับ ปุ่ม Start นี่นะครับ คลิกขวาแล้วก็ App and Feature นะครับ ตรงนี้เลยนะครับ แล้วก็มองหาแอปที่เราต้องการถอนนะครับ ก็คือโปรแกรมทั้งหมดนะครับ หาแอปไหนสมมติว่า เดี๋ยวหาอันที่ไม่ได้ใช้ก่อน นี่ครับ Ultra ISO แล้วก็แค่จุดๆๆข้างหลังแล้วก็ uninstall ครับ เสร็จสิ้นนะครับ แค่นี้เองนะครับ ปกติแล้วเราต้องไปที่ Control Panel ใช่ไหมครับ Program and Feature นะครับไหนล่ะตรงนี้นะครับ บางทีบางคนก็หา Control Panel ไม่เจอใช่ไหมครับ ก็ถอนยากนะครับเห็นนะก็ถอนผ่านนี้ก็ได้ไม่เป็นไรนะครับ ถ้าหา Control Panel เจอนะครับ แต่ถ้าหาไม่เจอนี่วิธีง่ายสุดก็คือตามที่ผมว่าคลิกขวา App and Feature นะครับ แล้วก็อันไหนที่ไม่ใช้นะครับ ถอนเลยนะครับ นั่นคืออันเดียวกันนั่นแหละครับนี่ผมจะลองให้ดูนะครับ uninstall ครับ uninstall นะครับ เอไปเลยครับก็ถอนปกตินะครับนี่โอเคครับหายนะครับ เพราะฉะนั้นก็เอาไปลองปรับใช้ดูนะครับ การถอนการติดตั้งจาก Windows 11 แบบง่ายเลยนะครับ ถ้าหากว่าเห็นว่าคลิปนี้เป็นประโยชน์ก็ฝากกดติดตามไว้ด้วยนะครับ